เย้กลับมาแล้วครับทุกคนครับตอนนี้นะครับสำหรับการเดินทางนะครับที่ทุกคนรอคอยนะครับตอนนี้เราพร้อมแล้วนะครับที่จะกลับมาเดินทางต่อนะครับตามสัญญานะครับที่เราบอกว่าหลังปีใหม่เราจะมาเดินทางกันต่อเนาะตอนนี้จะเป็น EP ของสกูตเตอร์เดี๋ยวเราไปอยู่ฝั่งนู้นกันดีกว่านี่นะฮะและตอนนี้เขากลับมาแล้วนะครับเขากลับมาแล้ว <laughs> หลังจากที่ตะคริวกินไป
ชุดเดิมเลย
จะไปโรงพยาบาลไหม
น่าจะไปต่อไม่ไหว วันนี้นะเราจะไปกับสกูตเตอร์ไฟฟ้านะครับ3คันนะครับมีรถพี่เติ้ลพี่บอสแล้วก็รถพี่นุซึ่ง3คันนี้เราไปลุยกันที่แม่ฮ่องสอนมาแล้วนะฮะสำหรับซีรีส์นี้เราต้องย้อนกลับไปนิดนึงตั้งแต่เราเดิน24ชั่วโมงและปั่นจักรยาน24ชั่วโมงและวันนี้เดี๋ยวเราจะขับสกูตเตอร์คันนี้24ชั่วโมงตอนเดินเราได้25กิโลตอนจักรยานเราได้ประมาณ50กว่ากิโลจำไม่ได้แล้วเท่าไหร่วะ
56กิโล
แล้วมาดูกันว่าสกูตเตอร์ไฟฟ้าเนี่ยจะทำได้กี่กิโลนะครับซึ่งสกูตเตอร์ไฟฟ้าเนี่ยมันจะมีปัญหาเรื่องการชาร์จแบตที่นานมากนะครับซึ่งเราคิดว่า24ชั่วโมงเราน่าจะขี่กันได้ประมาณ3รอบนะครับซึ่งเราอาจจะหลีกเลี่ยงตอนกลางคืนเหมือนเดิมเพราะว่าเรื่องของความปลอดภัยนะฮะมาดูนะฮะว่าเราต้องเตรียมอะไรกันบ้างเอามาดูพี่เติ้ลนะฮะครับพี่เติ้ลก็คือตอนนี้กำลังใส่สนับนะฮะสนับศอกสนับเข่านะฮะแล้วก็สัญลักษณ์ของเราก็คือลูกเสือที่จะไปถึงทะเลแล้วก็มีอุปกรณ์ป้องกันนี่นะฮะ หมวกกันน็อกอย่างดีพี่บอสพร้อมไหม
พร้อมครับ
แล้วก็จะมีกระเป๋าด้วยนะฮะซึ่งวันนี้เราจะค่ำไหนนอนนั่นเหมือนเดิมนะฮะค่ำไหนนอนนั่นเหมือนเดิม และที่ขาดไม่ได้กติกาของเราวันนี้ก็คืองบประมาณนั่นเองซึ่งวันนี้เราจะมี200 300 400 แล้วเดี๋ยวเพิ่ม500ด้วยให้ต้นเล่นด้วย <laughs> ให้ต้นเล่นด้วยเผื่อไอ้ต้นได้500ไปไง <laughs> หรือว่าถ้า3คนที่โชคดีมีใครได้500
ตอนนี้
เฮ้ย
ร้อนอยู่
เฮ้ยมันก็จะสนุกด้วยนะฮะ
พี่นุกลัวได้200ใช่ไหม
ใช่ใช่ เผื่อไอ้ต้นได้200กูได้สัก300พอพี่นุได้200มา2คลิปแล้วนะ อ่ะอย่างนั้นเดี๋ยวเรามาวัดดวงกันว่าใครจะได้กี่ร้อยนะครับผม
แล้ว ตอนนี้นี่งบเท่าไหร่อ่ะ
เนี่ยครับเหมือนเดิมครับ200 300
ฮะแต่ค่ำไหนนอนนั่น
ค่ำไหนนอนนั่นครับโอเคตอนนี้มี FC เราจำได้นะอยู่บ้านโฮ่งเหรอ
ครับคนบ้านโฮ่ง
โอ้ขอบคุณมากครับเข้ามาทักทายเดี๋ยวรอติดตามวันนี้ถ่ายวันนี้ตัดพรุ่งนี้ลงวันลืนเลย
สุดยอดเลย
โอเคครับตอนนี้นะเดี๋ยวเราจะมาวัดดวงกัน ระหว่างไม้สั้นไม้ยาวใครจะจับก่อน
ผมบอกแล้วผมจับคนสุดท้าย
เอางี้ว่าให้ต้นมาจับก่อนเลยไหม
ได้ครับ
ไอ้บอสมึงถ่าย
ลุ้นเลยนะ
ให้ต้นมาเล่นด้วยแต่วันนี้ต้นมันไม่ได้ขับสกูตเตอร์นะเดี๋ยวต้นจะตามถ่ายเผื่อต้นมันตัด200ออกไปก่อน
เอา500ออกก่อนเลย
เฮ้ยมึงค่อยๆดึงนะ
เฮ้ยอันนี้ดีกว่า
เฮ้ย
ส่งซิกกันเปล่าเปล่า
อยู่นะเฮ้ยแล้วของคนต่อไปอ่ะ
ไม่รู้ด้วย ผมคนสุดท้ายผมบอกแล้ว
เฮ้ย ผมเลย
ผมคนสุดท้าย
1 2 3 4 5 6 7 8 9 10อันนี้ เอาแล้วนะครับเอาแล้วนะครับ โอ้ย สั้นกว่าไอ้ต้นแล้ว อ่ะการที่เหลือบอสอ่ะต้นถ่าย
พร้อมกันวะล่ะ
บอสเลือกเลย
ให้เลือกเลยให้เลือกเลย
บอสเลือก โอ้โห เดี๋ยว
เฮ้ยมีสั้นกว่านั้นอีกวะ
เฮ้ยไหนโอ้ยสรุปเลยนะคือต้นนะ500พี่นุ400บอส300 พี่ต้น 200
300 พี่เติ้ล 200
เฮ้ย โอ้โห
แรงปรารถนาพี่มันยังไม่แรงกล้าพอ
สรุปตามนี้นะฮะงวดนี้พี่นุได้เยอะสุดด้วยเพราะต้นแม่งช่วยออกไปก่อน200 24 ชั่วโมงแล้วมึงจะรู้24 ชั่วโมงแล้วมึงจะรู้1 2 3อ่ะของต้นให้ต้นเลย นี่เฮ้ยต้นมึงใช้งบได้เลย
เฮ้ย
1 2 3 4โอเค
เอ้าเกินอ่ะ
เฮ้ยเกินนี่เดี๋ยวทิ้งเลย
เกินนี่เดี๋ยวทิ้งเลย
แล้วเราใช้งบกันตามนี้กันจริงๆนะครับอย่างที่เห็นตั้งแต่เราตอนเดินจักรยานนะโอเคเดี๋ยวเราจะเริ่มออกเดินทางกันแล้วนะครับตอนนี้นะครับเป็นเวลาจะ 11 โมงนะเดี๋ยวเราจะออกตอน 11 โมงเลยนะครับ พร้อมลุย
เฮ้ย
เฮ้ย
เฮ้ยเฮ้ยเฮ้ยคลาสสิกนูเอ้ย
เฮ้ยทำอะไรวะ ทำอะไร
เฮ้ยคลาสสิกนูเฮ้ย
มาสิงโ
มึงนี่พร้อมกันมากเลย
ไป เอาละครับทุกคนตอนนี้พร้อมแล้วครับโอเคเดินทาง24 ชั่วโมงด้วยสกูตเตอร์ไฟฟ้าโอเค1 2 3 let's go
ไป
ไปแล้วครับผม เดี๋ยวไปดูนะครับว่าเราจะไปจบกันที่ไหนนะฮะจะไปพักกันตรงไหนนะครับ ตอนนี้สกูตเตอร์ไฟฟ้านะครับน่าจะใช้ความเร็วอยู่ประมาณ 60-70 กิโลเมตรต่อชั่วโมงนะครับ ตอนนี้ใครอยากจะใช้ง ประมาณใช้ได้เลยนะครับ เฮ้ยพี่เติ้ลใช้งบได้เลยนะ โอเค ไป หิวน้ำ บอสพี่หิวน้ำว่ะ เฮ้ยกินลูกชิ้นเปล่าบอส ซื้อน้ำก่อนมีลูกชิ้นด้วย บอสกินลูกชิ้นป่ะ เฮ้ยจริงป่ะ
มีคนกลับมา
เฮ้ย เฮ้ยมันกลับมาไหม มึงไม่ไปก่อนเลยอ่ะ นี่ นะ อันนี้ไม้เท่าไหร่นะ
5 บาทจ้ะ
5 บาท20ทุกคนครับตอนนี้นะฮะเราก็แวะจุดแรกนะครับ หิวน้ำนะครับแต่ว่าเจอลูกชิ้นนะครับจะจัดลูกชิ้นก่อนเลยนะครับ แม่ค้าตรงนี้เขาเรียกบ้านอะไรอ่ะ
อะไรคะ
มันนี้บ้านอะไรอะครับ
บ้านใหม่สุขสันต์
บ้านใหม่อะไรนะ
บ้านใหม่สุขสันต์
บ้านใหม่สุขสันต์นะครับเฮ้ยผมเอาอันนี้อันนี้แกขายยังไงครับ
ถ้วยละ10 บาทจ้า
ผมเอาถ้วยหนึ่ง เอาแบบว่าใส่รวมๆเลยครับ นี่พี่เติ้ลจัดไปกี่บาทครับผม
25ครับ
ร้านนี้
เราจะไปกินน้ำแข็งต่อ
อ๋อ เดี๋ยวเราค่อยสรุปก็ได้จ่ายจุดนี้กันอีกทีเนาะเพราะตอนนี้รู้สึกว่าทุกคนจะเริ่มคอแห้งแล้วก็ซื้อของกินกันนะเดี๋ยวค่อยสรุปให้ดูอีกทีเดี๋ยวเราจะกินลูกชิ้นกันตรงนี้เพราะว่าขับรถไปมันกินไม่ได้ ตอนนี้นะครับพี่นุนะครับได้นี่น้ำแข็งใสแล้วนะครับเดี๋ยวเติม น้ำแข็งใสก่อนเอาพี่เติ้ลก็กินเหรอ พี่เติ้ลใส่นมอย่างเดียวนะ
ครับผม
เน้นนมบอยกิน
แล้วบอสมีลูกชิ้น20 นะพี่นุก็มีลูกชิ้นเดี๋ยวกินให้เรียบร้อยแล้วก่อนออกจากตรงเนี้ยเดี๋ยวเราสรุปค่าใช้จ่ายกันอีกทีนึง
ได้
แต่ที่รู้พี่เติ้ลน่าจะเหลือน้อยแล้วล่ะเหลือแค่ใช้คำว่า100 กว่าบาทนะ <laughs> แต่ว่าอย่างหนึ่งที่แน่ๆเลยคือเราทำเวลาได้เร็วมากใช่
ใช่
เร็วแล้วก็แบตยังไม่ยุบเลยรู้สึกว่าจะมาแบบเกือบ10 กิโลแล้วแหละแป๊บเดียวนะครับเดี๋ยวตอนนี้เราขอกินน้ำแข็งใสก่อนครับ โอเคตอนนี้นะครับสรุปว่าร้านค้าที่หนึ่งนะครับพี่นุหมดไป30 บาทนะครับเป็นน้ำแข็งใสกับลูกชิ้น
บอสหมดไป50ครับมีครับ
บอสหมด 50พี่เติ้ลนะ
35 บาท
35 บาทนะโอเคเดี๋ยวเราลุยกันต่อจุดเป้าหมายอำเภอลี้เพราะว่าเดี๋ยวเราจะไม่ค่อยได้หยุดแล้วเพราะว่าเราจะมีเวลาเยอะมากๆตอนที่มันชาร์จแบต
ครับ
ใช่
ตอนนั้นค่อยไปหลับไปนอนกันนะ <laughs> ตอนนี้เราเจอ
ไปหลับไปนอน
FC เราถ่ายรูปกันซะหน่อย ทั้งไงแสงแดดอยู่ทางนี้ นี่เราต้องแบบให้เห็นสกูตเตอร์เราด้วย ออกจากร้านลุยกันต่อครับผม Let's go ประมาณ30 กิโลเราจะถึงอำเภอลี้นะครับ เดี๋ยวเราไปกันยาวๆเลยนะครับ เฮ้ยนี่แถวนี้เขาจะมีขายอะไรครับเนี่ย ถ่านนะครับ อ๋อถ่าน เห็นเขาขายกันเยอะแถวเนี้ยเท่าไหร่นะเนี่ย
160
160ใครอยากได้ถ่านมาซื้อนะนี่ร้านหมูกระทะหรือเปล่า ไป ไปพี่เติ้ล ตอนนี้นะครับเหมือนพี่เติ้ลจะเข้าห้องน้ำนะครับ บอส พี่เติ้ลเข้าห้องน้ำ ไปดูก่อน ตอนนี้นะฮะก็คือพี่เติ้ลเหมือนจะเข้าห้องน้ำไม่ไหวแล้วไปไหนแล้ว เดิน โอ้ยนี่เจอสกูตเตอร์จอดอยู่นี่ โอ้ยรีบวิ่งเลยเหรอ เราไปหาร่มดีกว่ามั้ง พี่เติ้ลแวะเช็คอินไปแล้วนะครับปั๊มพีทีนะฮะเติมน้ำมันพี่เติ้ลเติมน้ำมัน
นี่เราใช้ไฟฟ้า
เราใช้ไฟฟ้าเฮ้ยตั้งแต่ที่เราทำมา3อันคือเหมือนยังไม่ใช้พลังงานพวกน้ำมันเลยนะ อาจจะเป็นซีรีส์หน้า นะครับ เฮ้ยลี9 กิโล ทุกคนตอนนี้นะครับ ข้างหน้านั้นเหมือนเราจะใกล้เข้าที่ตัวอำเภอลีนะครับ ซึ่งตอนนี้นะครับแบตของพวกเราเริ่มหมดนะครับแล้วก็อากาศ เริ่มร้อนมากตอนนี้ประมาณบ่ายโมงนะครับอากาศเริ่มร้อนนะครับ โอ้ เราเจอเซเว่น โอ้ตอนนี้น่าจะถึงตัวอำเภอลีนะครับเพราะว่าถนนมันใหญ่ขึ้นนะครับ เดี๋ยวเราแวะวางแผนอะไรกันตรงนี้ก่อนดีกว่า โอ้ โอเคทุกคนตอนนี้นะครับเราก็ถึงที่ตัวอำเภอลีแล้วนะครับตอนนี้เราอยู่ที่เซเว่นปตทนะครับ ซึ่งตอนนี้เดี๋ยวเราจะต้องวางแผนกันก่อนเพราะว่าแบตเราเริ่มหมดแล้วของพี่เติ้ลเหลือกี่โมง
สอง เหลือ11 โมงเหลือ11 โมง
<laughs> เมื่อกี้กำลังจะโบกรถกับตากล้องไงก็เลยแบบเบลอไปหน่อยของพี่เติ้ล <laughs> ของพี่เติ้ลเหลือกี่เปอร์เซ็นต์
2 ขีด2 ขีด
2 ขีดมันควรจะชาร์จแล้วแหละเพราะว่าเราตั้งใจว่าจะมาชาร์จที่ลีแล้วก็พอชาร์จที่ลีเต็มเนี่ยเราจะออกไปที่เถินต่อซึ่งตอนแรกคิดว่าคืนนี้จะได้นอนแค่ลีนะ แต่พอมันเร็วขนาดนี้นะ2 ชั่วโมงเราทำมาถึงลีอ่ะคือยังไงวันนี้ก็ต้องนอนที่เถินเป็นอย่างน้อย
ครับ
แล้วคราวนี้24 ชั่วโมงเนี่ยเราน่าจะมีถึงจังหวัดตาก
ใช่
คิดว่าน่าจะถึงจังหวัดตากแน่นอน
ใครที่อยู่จังหวัดตากเตรียมเจอเราได้
ที่ไหน <laughs> ไม่รู้ตรงนี้นะครับเราจะพักกันก่อนแป๊บหนึ่งเพราะว่าที่ปตทจะมีห้องน้ำ
นะครับ
ครับ
นี่แล้วก็มีเซเว่นสะดวกสบายนะ
ใช่
พี่นุมีตังค์เยอะก็จะเดี๋ยวใช้ตังค์ซะหน่อยใช่แล้วเดี๋ยวตอนออกจากที่นี่เรามาสรุปกันว่าใช้เงินกันไปเท่าไหร่ครับผม อ่ะทุกคนตอนนี้นะครับเราก็ พักวางแผนกันที่ปตทอยู่ในอำเภอลีแล้วแหละตอนนี้อยู่ในอำเภอลีแล้วนะฮะพี่นุก็มีการใช้บิกนะครับ61 บาทก็คือน้ำขวดใหญ่
ครับ
แล้วก็มีแบรนด์เจนยูริโพก็คือใช้ฟุ่มเฟือยอ่ะเหลือ200แล้วค่อยประหยัด <laughs> เพราะกูใช้200มาหลายคลิปแล้วไง <laughs> เหลือ200แล้วค่อยซื้อข้าวนึ่งกินก็ได้ พี่เติ้ลว่าไงหมดไปเท่าไหร่
32 บาทครับ
ตัวละ
ว่าใช้ไป11 บาทครับ
ตอนนี้นะฮะจะหาที่ชาร์จแบตสกูตเตอร์กันฮะแล้วเราก็จะพักที่อำเภอนี้เนี่ยเป็นอย่างต่ำ3 ชั่วโมงแล้วตอนนี้นะครับเวลา บ่ายโมง 20 2 ชั่วโมงเราทำระยะทางกันแบบ40 กว่าโลอ่ะมันเท่ากับปั่นจักรยาน24 ชั่วโมงอ่ะ ดังนั้นเดี๋ยวเราชาร์จแบตกันมา3 ชั่วโมงแล้วตอนเย็นๆเนี่ยเราจะออกจากลีเพื่อไปเถินซึ่งวันนี้เรามีโอกาสที่จะถึงเถินนะอยู่ที่ว่าเราจะชาร์จแบตได้เยอะแค่ไหนถ้าชาร์จแบตได้เต็มๆเนี่ยมีโอกาสถึงเลยแหละ
ครับ
โอเคนั้นเดี๋ยวเราหาที่ชาร์จแบตกันก่อนครับผมไป เดี๋ยว อันนี้คืออะไรอ่ะ มีเจดีอยู่5อันอยู่ที่อำเภอลี้อันนี้น่าจะเป็นศูนย์กลางครับอนุสาวรีย์เอ้ยเห็นแล้วมีชื่ออยู่ อนุสาวรีย์ครูบา เฮ้ยไม่แน่ใจว่า ตรงนั้นอ่ะเขามีที่นั่งไม่แน่ใจว่าเขามีไฟฟ้าหรือเปล่า เดี๋ยวเราอาจจะไปดูแถวๆนี้ดีกว่าครับ ปุ๊บปุ๊บปุ๊บ อุ้ย มีสถานี พี่ครับสวัสดีครับ พอดีรถผมเนี่ยมันใช้ไฟฟ้าครับถ้าผมแบบว่าจะไปหาจุดที่แบบชาร์จไฟอะไรอย่างเงี้ยครับ
ไฟแบบไหนก็ไฟบ้านนี่กะ
ใน ไฟบ้านครับปกติแล้วมันจะมีแบบปั๊มชาร์จแต่ว่าอันนี้แบบ ร้านกาแฟอะไรมี แถวๆนี้มี
ร้านถ้าร้านมีกับร้านกาแฟมีที่จะขอ ของใช่ถ้ามีอยู่ตรงหอมุมนะครับ
ตรงหัวมุมเนี่ยนะครับ
ครับ
โอ้
ต่อไปครับสัก300 เมตรจะอยู่ซ้ายมือครับร้านกาแฟ
โอเคเดี๋ยวผมลองไปดูครับขอบคุณครับ ครับ เดี๋ยวเราจะต้องหาที่ชาร์จไฟ เฮ้ยมันมีปลั๊กว่ะเฮ้ย ตอนนี้ ไม่มี
เราสาวเจอ
นี่น่าไม่ใช่ อันนี้อนุสาวรีย์ครูบา
สวยสวยสวย
ที่เมืองลี้นะฮะ เอาละครับทุกคนตอนนี้นะครับเราก็ได้ที่ชาร์จแบตกันแล้วนะครับก็หาจนได้นะครับเป็นคาเฟ่ร้านกาแฟนะครับที่ตรงนี้นะครับคือชื่อว่าคาเฟ่เดลินนะครับนี่ตอนนี้นะเราทำการชาร์จแบตนะฮะซึ่ง หน้าโทรมเลยอ่ะ
หน้าดำคำเกลียดกันทุกคน
เพราะว่าอะไร
ใกล้กำแพงเลย
ใกล้กำแพงแล้วนะครับ นี่นะฮะเราทำการชาร์จแบตคือแบตเนี่ยน่าจะเหลือไปอีก10 กิโลก็ไปได้นะแต่ว่าเราจะไม่ไปให้มันหมดเกลี้ยงเลยนะคือมันมีปัญหาอยู่ว่าที่ชาร์จแบตเนี่ยปกติแล้วคันนึงเนี่ยมันจะต้องมีที่ชาร์จแบต2อันใช้เวลาชาร์จ6ชั่วโมง แต่ว่ามันมีคันนึงคันไหนที่หมดเยอะ
ของผมเหลือขีดเดียว
พี่ต้นเหลือขีดเดียวนะทำให้ของพี่ต้นเนี่ยจะน้อยของพี่ป๊อเหลือกี่ขีด
ของพี่บอสเหลือ2 ขีดโดยประมาณ
เพราะว่าพี่ต้นตัวหนักมากินแบตเยอะหน่อย
อ๋อ
ใช่ อ่ะโอเคครับทุกคนเดี๋ยวจากจุดนี้นะฮะเราจะต้องพักกันตรงนี้นอนตรงนี้นอนได้นอนได้
เรามีงบอ่ะ
นะ
ผมนอนจริงนะ
เราก็ต้องไปสั่ง
มีงบเฮ้ยมีได้ใช้งบได้เลย ไปดูได้เลย
สั่งกาแฟ
ตรงนี้รถเราจอดเรียบร้อยแล้วทุกคน เดี๋ยวน่าจะใช้เวลาพอสมควรเลยไม่ต่ำกว่า3ชั่วโมงนะครับทุกคนอ่ะ